เลขาธิการกพฐเยี่ยมให้กำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่แจ้งความประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวนทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด คน แบ่งเป็น สอง รอบ รอบแรกเข้ารับวัคซีนในวันที่ สิบ มิถุนายน จำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน และที่เหลือทั้งหมดจะเข้ารับวัคซีนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่